สาม สินเชื่ออนุมัติไว รู้ผลภายใน ห้า นาที สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้อ้อยก็มีสินเชื่อที่อนุมัติไวมาฝากเพื่อนๆทุกคนค่ะ สำหรับใครที่ต้องการหรือมองหาสินเชื่ออนุมัติไว ถูกกฎหมายรู้ผลภายใน ห้า นาที ลองฟังรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้เลยนะคะ สินเชื่อตัวแรกมีชื่อว่าสินเชื่อนาโนฟินิตติกปีก ตัวนี้นะคะรู้ผลไวภายใน ห้า นาที ให้วงเงินสูงสุด หนึ่งแสน บาท คิดดอกเบี้ยเท่าที่ใช้ จ่ายขั้นต่ำโปะฟรีได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สินเชื่อนาโนฟินิกติกปีกนะคะ จุดเด่นก็คือ จ่ายขั้นต่ำได้ จ่ายโปะได้ ผ่อนได้ตามใจ สาม เดือน หก เดือน หรือ สิบสอง เดือน ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือน ไม่ต้องใช้คนค้ำประกัน ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถสมัครได้ ที่สำคัญ ถ้าใครได้รับอนุมัติก็มีสิทธิ์ได้รับเงินก้อนถึง หนึ่งแสน บาท เอาไปใช้หมุนสบายๆได้เลยค่ะ และอนุมัติไวภายใน ห้า นาที ดอกเบี้ยต่ำแค่ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน หรือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เป็นอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก ใครสามารถสมัครได้บ้าง หนึ่ง ต้องมีรายได้ แปดพัน บาทต่อเดือนขึ้นไป ไม่ว่าจะอาชีพไหน รับจ้างทั่วไป ทำงานประจำ เป็นเจ้าของกิจการ ก็สามารถสมัครได้ สอง มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบถึงหกสิบ ปี และอยู่ในประเทศไทยเอกสารที่ต้องใช้ในการขอกู้นะคะ หนึ่ง บัตรประชาชนที่ยังไม่หมดอายุ สอง มีมือถือสมาร์ทโฟนที่มีอินเทอร์เน็ต สาม statement หก เดือนย้อนหลังล่าสุดมีหรือไม่มีก็ได้นะคะ และ สี่ เลขพร้อมเพย์หรือบัญชีไทยพาณิชย์ เพื่อนๆสามารถสมัครได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Phoenix ไม่ว่าจะเป็นระบบ Android หรือ iOS สินเชื่อตัวที่สอง คือสินเชื่อมณีทันใจเพื่อธุรกิจ สมัครง่าย รู้ผลไว เป็นสินเชื่อสำหรับคนค้าขายยุคใหม่ ที่รับเงินผ่านบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ สมัครง่ายไม่ต้องมีคนค้ำ ไม่ต้องใช้เอกสาร รู้ผลไวสุดภายใน ห้า นาที ผ่อนได้นานสุด หกสิบ เดือน ให้วงเงินสูงสุด ห้าแสน บาท ดอกเบี้ยเริ่มต้น สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จุดเด่นสินเชื่อมณีทันใจ หนึ่ง เป็นสินเชื่อออนไลน์สมัครง่ายผ่านทางแอปพลิเคชัน เอส ซี บี Easy สอง รู้ผลอนุมัติไวสุดภายใน ห้า นาที สาม ให้วงเงินสูงสุด ห้าแสน บาท สี่ ผ่อนได้นานสูงสุด หกสิบ เดือน ห้า อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้น เอ็ม อาร์ อาร์ บวก สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หก ไม่ต้องใช้เอกสาร และ เจ็ด ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกัน เพื่อนๆที่สนใจสมัครต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ หนึ่ง มีการรับเงินจาก คิว อาร์ Code ของแม่มณี สอง การใช้บริการเครื่องรูดบัตร อี ดี ซี และ สาม การรับเงินผ่านพร้อมเพย์หรือโอนเข้าบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ เพื่อนๆสามารถสมัครตัวแม่มณีทันใจผ่านทางแอปพลิเคชัน เอส ซี บี Easy ได้ตลอดเวลาเลยค่ะ และตัวที่สาม สินเชื่อ First Choice Snap Cash เป็นสินเชื่อที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยใครที่จะสามารถสมัครได้จะต้องได้รับเชิญหรือเสนอผลิตภัณฑ์จากทางบริษัทเท่านั้น สินเชื่อ First Choice Snap Cash เป็นสินเชื่อที่สมัครง่าย ไม่ต้องใช้เอกสาร อนุมัติไว จุดเด่นของสินเชื่อ First Choice Snap Cash สมัครง่ายไม่ต้องใช้เอกสารและอนุมัติไว ให้วงเงินสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท สำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะสมัครนะคะ ต้องเป็นบุคคลที่ได้รับเชิญจากทางสินเชื่อเท่านั้นนะคะ เราถึงจะสมัครได้ วิธีการสมัครง่ายๆนะคะ ก็สมัครผ่านทางแอปพลิเคชัน First Choice ได้เลยค่ะ สมัครผ่านทางออนไลน์ได้ทุกเวลา สำหรับใครที่สามารถสมัครสินเชื่อ First Choice Snap Cash ได้นะคะ สามารถกู้ได้ตั้งแต่ สามพัน ห้าพัน หนึ่งหมื่น บาท เงินงวดที่เราจะต้องจ่ายข้างต้นนะคะ สามารถเลือกผ่อน ห้า เดือนหรือ สาม เดือน เงินงวดที่ต้องจ่ายบวกดอกเบี้ยนะคะ ถ้าเรากู้ได้ สามพัน ก็จะจ่าย หกร้อยสามสิบแปด บาท ถ้ากู้ได้ ห้าพัน ก็จะจ่าย หนึ่งพันหกสิบสาม บาท ถ้ากู้ได้ หนึ่งหมื่น ก็จะจ่าย สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก บาท แล้วแต่เพื่อนๆเลือกผ่อนตามจำนวนเดือน ถ้าผ่อนจำนวนเดือนที่มาก ยอดเงินงวดก็จะถูกลง แต่ถ้าเลือกผ่อนจำนวนเดือนที่น้อย ยอดเงินงวดก็จะสูงขึ้นนั่นเองค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่กำลังมองหาสินเชื่อถูกกฎหมาย อนุมัติไว ให้วงเงินสูง สำหรับใครที่มีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้อ้อยต้องขอตัวลาไปก่อน และอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ